หมอดูคู่กับหมอเดาแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่า แต่ว่า เรื่องที่คุณครูทายนี่ก็บอกว่าบริษัทไอศครีมนะคะเขาวิจัยมาแล้วว่าคนชอบไอศครีมรสนี้เป็นอย่างนี้คนชอบรสนั้นเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ไหนใครชอบไอศครีมรสอะไรกันบ้างแล้วเราจะมาทายกันว่า นิสัยของคนคนนั้นเป็นอย่างไรนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับรสไอศครีม นะคะ เราต้องไปอ่านคำกันก่อนอ้าวมาเรียนรู้จักคำค่ะ คำที่หนึ่งคำว่า อ่านให้เสียงดังฟังชัด อ่าข้อที่สอง คำที่สาม อ่าข้อที่สี่เดี๋ยวขอเอาหยุดก่อนหยุดก่อน แข่งกันอ่านดีกว่า จะดูคนที่เล่นอูลาอูล่าคุณดูเมื่อสักครู่นี้ว่าอ่านหนังสือได้หรือเปล่าหรือว่าเป็นเพราะว่าง่วงนอนอยู่ เคลื่อนไหวก็เลยไม่ได้เคลื่อนไหวอ่ะตอนนี้ขยับปากหน่อยนะคะอย่าเล่นเกมซ่อนตาดำกับคุณครู คำต่อไป คำนี้อ่านว่า
กอ อาวเก้าไม่ถูก
คนที่ถือไมโครโฟนอ่านดังๆให้เพื่อนฟังหน่อยสิคะ
กอ อาวเก้าไม่ถูกเก้า
ก อาวเก้าไม่โทเก้า ใช่หรือไม่ใช่ อ้าวถ้างั้นถ้าไม่ใช่ตีใหญ่ ซึ่งเป็นหัวโจกของกลุ่มไหนอ่านให้เพื่อนฟังด้วย
กอ อาวเก้าไม่ถูกเก้า
เอาอ่านอีกทีค่ะลูกพร้อมๆกัน
กอ อาวเก้าไม่ถูก
อ้าวหล่อด้วยอ่านได้ถูกต้องด้วยอย่างนี้ค่อยเหมาะที่จะเป็นหัวหน้าเพื่อนหน่อยอ้าวต่อไป คำต่อไปอ้าวอ่านดังๆ อ้าวคนถือไมโครโฟนอ่านอีกทีค่ะ
ไม้เอก อ่าน
ออานออ่านก็จะโดนเคกันดิอ่านว่าอะไร อ อา
อานออ่าน
นอ อ่านไหมเอก
เอกอ่าน
อ้าวขอเสียงดังๆให้คุณครูฟังอีกทีลูก
อ อา
นอ
นออ่านไม้เอกอ่าน
เก่งมากค่ะอ่าคำต่อไป อ้าวอ่านพร้อมกันค่ะ อ้าวสุดหล่ออ่านให้คุณครูฟังหน่อยค่ะ
ชออีมอชิม
เอาอีกทีค่ะอีกที
ชออีมอชิม
เอาเพื่อนๆช่วยกันอ่านดังๆอ้าวปลื้มใจมากเลยลูกชายอ่านได้เนี่ยอ้าวต่อไปต่อไปคำนี้ค่ะ
เออนอเงิน
อะไรนะคะ
งอเออนอ
งอเออนองเงินเอาอีกทีค่ะลูก
งอเออนอเงิน
อ้าวขอเสียงดังๆดูปากคนที่มีฟันไม่ครบทุกซี่สิ อ้าวอ่านค่ะ
งอเออนอเงิน
เก่งมากค่ะ คนต่อไปค่ะกับคำนี้
สอโอมอสมไม้โทส้ม
อ้าวอ่านอีกทีคนถือไม้
สอ โอมอสมไม้โทส้ม
เก่งมากคนต่อไปค่ะ
ก กอะกะทออิทิกะทิ
เก่งมากค่ะต่อไปคนอื่นไม่ต้องอ่านแล้วแสดงว่าอ่านกันเก่งๆแล้ว คำนี้อ่านว่าอะไร
นอ
เอาอ่านค่ะลูก
นอองอน้องไม้โทน้องชออายอชายน้องชาย
เก่งมากค่ะ ต่อไปต่อไปคนต่อไปหมดได้ยังเอ่ยอ่ายัง คุณชายธาดาใช่ไหมคะ อ่าคุณชายธาดาอ่านให้คุณครูฟังหน่อยคำนี้ค่ะ
มออะมะ มอวัวงัว
ได้หรือเปล่าคะอ้าวธาดาอ่านสิลูก มอ
อะมะ มอ วัวงัว
มอวงมวงไม่มีนะลูกนะ มออะมะอ้าวธาดาอ่านสิคะ
มออะมะ
มออวงงอมวงไม้เอกม่วง
มอวัวงวงไม่เอกม่วง
มออวงมวงไม่มีอ่านว่ามออวงงอมวงไม้เอกม่วง
มอ วัว
อ้าวฟังเสียงเพื่อนๆอีกทีหนึ่งสองสามพร้อมกันค่ะ อ่าคุณชายธาดาอ่าน
มอ อะ
มออะมะ
มออะมะ
มออัวงอม่วง
มอวัวงวง
ไม้เอกม่วง
ไม้เอกม่วง
มะม่วง
มะม่วง
อ้าวมั่นใจแล้วอ่านอีกทีหนึ่งสองสาม
มอ อะ มออะมะ มอ
อัว
วัวม่วง
งอมวงไม้เอก
ม่วง
รวมคำค่ะลูก มะ
มะม่วง
ธาดาต้องไปฝึกอ่านที่บ้านด้วยนะ อ้าวคนต่อไปแถวสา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 วๆค่ะ
ขออะกอผักกออุกอบุงไม้โทบุ้งผักบุ้ง
เก่งมากค่ะคนต่อไปค่ะ
บออะบะหอมออีมีไม้เอกมีบะหมี่
เก่งมากค่ะคนต่อไปค่ะ
หออะบอขับรอโอถอรถขับรถ
เก่งมากค่ะคนต่อไปค่ะ
กุกอก๋วยเตี๋ยว
กออัว
กออวยยไม่โทกล้วยต่อเอียวเตี๋ยว
กออัวยอกกล้วยไม่มีลูก
กอ อวย
อย่าหัวเราะเพื่อนพอถึงเวลาที่เราอ่านเราก็อ่านไม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเอาอ่านมาอีกทีค่ะอ่านพร้อมกันดังๆหนึ่งสองสาม
ก๋วยเตี๋ยว กล้วย กออวยกล้วยไม่ตะว่ากล้วยกอเอียว
ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ต่อไปค่ะ
เขียน
เก่งมากค่ะ คนต่อไปค่ะ
นออยน้อยไม้โทน้อยหอนออาหนาไม้เอกหนาน้อยหนา
คนต่อไปค่ะ
มออะมะ
พอโรค่ะ
หอรอ อาวอพอไม้โทเผา ออนออ่อนไม้เอกอ่อนมะพร้าวอ่อน
เก่งมากค่ะ ต่อไป คำนี้ค่ะ
ยอเอะนอเย็นตออาลาฟอโอโฟเย็นตาโฟ
อะไรนะคะ อ่านเป็นอะไร
เอะนอเย็น
อ่านเป็นอะไรลูก
ตออาตาฟอโอโฟเย็นตาโฟ
อ่านมาอีกที
ยอเอะนอเย็นตออาตาฟอโอโฟเย็นตาโฟ
ตาก็โตโตเพราะฉะนั้นเสียงดังอีกนิดสิลูก
ยอเอะนอเย็นตออาตาฟอโอโฟเย็นตาโฟ
ยอเอนอเย็นตออาตาฟอโอโฟเย็นตาโฟเสร็จแล้วค่ะ อ้าว เก่งจริงๆนะคะอ้าว ทีนี้ ทีนี้ คำนี้คุณครูให้อ่านเป็นคำโดยไม่ต้องสะกด คำนี้อ่านเป็นคำไม่ต้องสะกด คำนี้อ่านเป็นคำไม่ต้องสะกด เอาล่ะหมดแล้วค่ะกับการอ่านคำสังเกตแล้วว่าห้องนี้อ่านหนังสือเก่งอ่านหนังสือคล่องมีบางคนเท่านั้นที่อ่านหนังสือไม่ อ่านไม่คล่องอ่านไม่เก่งเพราะฉะนั้นกลับไปฝึกอ่านที่บ้านได้หรือไม่ อ่านะคะที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ช่วยฝึกด้วยนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูเรื่องของสิ่งที่เด็กๆจะต้อง เรียนในวันนี้นะคะนั่นก็คือคำว่า คำว่าอะไรนะ อ้าวรสรสคำนี้หมายถึงอะไรคะ รสหมายถึงสิ่งที่ รู้ได้ด้วยลิ้นอย่างเช่น เปรี้ยว หวาน มัน เค็ม เผ็ด จืด อะไรอีกมีอีกไหม ฝาด เผ็ด หวานเอ้ามีตั้งหลายรสเนี่ย เพราะฉะนั้น วันนี้เราจะเรียนรู้รสของไอศครีมกันอ่า อ่ะคำนี้เด็กๆลองดู อะไรคะ อ้าวเด็กๆบอกคุณครูพร้อมกันอันนี้คืออะไร ที่โรงเรียนเรามีขายไหม อ้าวมีขายเด็กๆรับประทานตอนไหนคะ ตอนเที่ยงและเด็กๆทราบไหมคะว่าไอศครีมมีมาก มีกี่รสอ่ารสอะไรบ้าง อ้าวคุณครูขออังวราอังวรารู้จักรสไอศครีมอะไรบ้างสตรอเบอรี่คนที่สองค่ะ
มะนาว
มะนาวค่ะ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตค่ะ
สายรุ้ง รสสายรุ้ง
รสสายรุ้งเป็นยังไงคะลูก มันมีเป็นสีรุ้งเลยเหรอคะ แล้วรสชาติ คุณครูก็ไม่เคยรับประทานด้วยรสสายรุ้งอ่ะคนต่อไป
กาแฟค่ะ
รสกาแฟค่ะ
ช็อกโกแลตชีสค่ะ
ช็อกโกแลตชิพค่ะ
รสมะพร้าวครับ มะพร้าว
มะพร้าวค่ะ
รสวานิลาค่ะ
วานิลาค่ะ
ส้ม
รสส้มค่ะ
รสมะพร้าว
รสมะพร้าวค่ะ
รสสตรอเบอรี่